ตอนนี้ก็เอามาอยู่กันที่บ้านแล้วนะทุกคน นี่เรามาเก็บลิ้นจี่กัน
เอ้ยเร็วๆเอาสิ
นี่ มีลิ้นจี่ที่บ้าน
มันถ่าย
ด้วยทุกคน
ขึ้นไปอีกกิ่งหนึ่งอ่ะพ่อ
เนี่ยเนี่ยให้พ่อเก็บ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวเราจะไปเก็บดูนะคะ
เอ้ยได้แล้วสุดยอด มันอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงเนี้ย
ดูนะคะ ไปค่ะ
มา
เห็นไหมน่ะ ทุกคนเห็นลิ้นจี่ปะมันเป็นลิ้นจี่ล่องหน ใครไม่เห็นก็เดี๋ยวพาไปดู
แต่อันนี้มัน
ตอนนี้เก็บ
อ่ะเดี๋ยวพ่อขึ้นได้ไหมอ่ะ
มาได้แล้ว
โอ้โห
โอ๊ย ตกใส่หัวหรือเปล่า ตอนนี้ให้พ่อช่วย
มันตกไปตรงนั้นลูก
เป็นคนเก็บนะคะ
ตรงตรง
ไหนอ่ะ
ต้นลิ้นจี่บ้านเรา
ใบใบ
เนี่ยเหรอ
ไม่เออใช่ไหม
หวานฉ่ำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่งั้นก็อีกข้าง
อร่อย มาก
ตรงใบใบอ่ะ
แม่ปลูกกับมือเลย
ใบไหนใบนี้
ได้ต้นสูงมาก ทุกคนเห็นลิ้นจี่เปล่า
เนี่ยใบตรงนี้มี
แต่ว่ามันหวานมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนี่ไง
ดูเลยถ้ามันไม่มี
จริงๆมันเยอะกว่านี้อ่ะ แต่ว่ากลับมาตอน
มันเหมือนตกมาตรงนี้
สงกรานต์ มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สุกก่อนไปแล้ว ก็เลย
เก็บแล้ว
อด
มือหรือเปล่า
ไม่ไม่
กินเลยจ้า ได้มานิดหน่อย ดูสิ ก็เลยมองไม่เห็นจริงๆ มีเต็มเลยนะ เต็มต้นเลย
ไม่ใช่ไม่เน่า
ว่าเห็นปะเดี๋ยวซูมให้ เนี่ยมันก็มีที่กำลังจะออกใหม่ก็มีนะ
หมดแล้วไม่รู้ นั่นหัวจุกไป
ฝั่งนู้นอ่ะเหลือ
นี่ทุกคนมันหวานมาก
จุกอยู่
เออใช่
แม่ปลูกแม่ปลูกจนมันหวานอ่ะ
แล้วฝั่งนู้นอ่ะ
จ้าทุกคนเดี๋ยวขอตัวไป
ไหนหมดแล้วไม่ใช่
ฝั่งนู้นเหลือน้อยๆอ่ะ
เก็บก่อนเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูว่า
ตรงเตี้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
ที่เก็บแล้วได้เป็นยังไง ชิมดู อือหือ
อืมเนื้อแน่นๆ
อืม อร่อยมากลูกใหญ่มากจ้ะ ดูจากคนกินแล้ว ว้าวได้มาแล้วทุกคน
พอแล้วปะ
ได้มาแล้ว
จับให้ดีดิ
ไปจ้าทุกคนแล้วเราจะมาเก็บลิ้นจี่กันจ้า
อ๋อนี่
เอามันไม่ได้
ดูสิ
เตี้ยไปหน่อย
ขึ้นไปอีก
ว้าย
เอาเร็ว
เอาใกล้ๆก็ได้อย่าไปต้องไกล
ไหนใกล้ๆอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้ก็ใกล้ๆเนี่ย
ไหนอ่ะ
เออเนี่ย
ไม่หรอ
ได้ไหมล่ะเออเนี่ยโยกไปก็ได้เกี่ยวลงมาแล้วก็ค่อยตัดทีหลัง
ว้ายได้มาแล้วทุกคน
เอา เกี่ยวลูกเลยเหรอ
มันมันเกี่ยวไปเอง
โอ้ยแตกเลย
เออโอ้ย
โอ้ยไหวไหมนี่
เกษตรกร
ไปค่ะทุกคน
เกษตรกรเอ้า
หนึ่งสองสาม
โอ้โหแม่ แรงไม่มีเลยค่ะเกษตรกร
เร็วๆดึงแรงแรง
ไม่ใช่ มันอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้อยู่
เก็บเกี่ยวไม่ถึงอีก
ดึงเลย
เอา
ไม่ใช่มันไม่ใช่สีส้มไม่แล้ว
เอาล่วงมาแล้วหนึ่ง เนี่ยเนี่ย
เย้
ได้มาแล้ว
ไม่มีลูกสักลูกจ้า
เว้ยเห็นไหมเนี่ยใบเห็นใบลิ้นจี่ไหม
ไม่มี ไม่มีลูกเลย
คนนี้แหละเกษตรกรตัวจริง
ฉันได้แล้ว
เก็บใบไม่เก็บดอกลูก
โอ้ยไหวไหม
ชอบชอบลูกเอ้ยชอบใบไม่ชอบลูก
ไหวไหมนี่ได้มาแล้วเอาได้อันนี้ได้ชัวร์
เอออย่างเงี้ยแหละ เอาไม่ถูกหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวสีส้ม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยมันไม่ขึ้น
อ๋อ
ปวดคอไหน
เอาออกมันไม่เกี่ยวสีส้มเอาออก
เอาเกี่ยวเลยอ่ะลองดึงดูก่อนแก๊กดิ
ไม่ไม่มันอยู่บนโอ๊ย
พอพอแล้วแหละเลิก
ร้อนมากทุกคนนั่นน่ะต้นลิ้นจี่โอ้ร้อนร้อนร้อน ไปดูกันว่าลิ้นจี่ที่เราได้ เป็นยังไงทุกคนโอ้โห ร้อนมาก
นี่แหละชุดสงกรานต์
ทุกคนมาดูผลผลิต ของเรา นี่เก็บเองสองลูก ที่เหลือพ่อเก็บ
คนละก้าน
ไปจ้า ดีนะให้พ่อมาช่วยถ้าไม่พ่อไม่มาช่วยก็คือไม่ได้
ไม่ได้
ก็ได้สองลูกนั่นแหละ ถ้าชอบคลิปสนุกสนุกอย่างนี้เดี๋ยวพามาสอยมะม่วงวันหลัง ปีนี้มะม่วงมันไม่เกิดอะที่บ้านอะสงสัยฝนมันตกอากาศมันเปลี่ยน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ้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 งให้ปามด้วยอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะเนี่ยยังเหลือต้นมะม่วงหางมะนาวโหด้วยทุกคนก็คือต้นใหญ่มากเหมือนบ้านสวนในๆแต่คือบ้านจริงๆนี่แหละแต่สามารถปลูกได้ทุกอย่างทุกของกินเลยล่าสุดเดี๋ยวแม่จะไปปลูกมังคุดแต่อีกสองปีนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กินหรือเปล่าเดี๋ยวจะมารีวิวนะทุกคนบ๊ายบาย